จริงๆการสาธิตครั้งนี้มันเป็นการให้เห็นว่า ของทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรคนเป็นคนคิด คนต้องเป็นคนแก้ ทีนี้เราเป็นช่างกุญแจเราก็ต้องแก้ด้วยวิธีของช่างกุญแจ ทำยังไงก็ได้ให้สามารถแก้ไขเฉพาะหน้าแก้ไขเหตุการณ์ของลูกค้าให้ได้นะครับจริงๆแล้วเวลาทำกุญแจพวกนี้เราจะต้องไม่ใจร้อนไง เราก็ใช้เครื่องมือเข้าไปส่องในรูกุญแจ แล้วก็ส่องให้ดีๆหมายความว่าเราต้องอ่านให้ขาด เราจะต้องใช้ตาเราเนี่ยเข้าไปอ่าน โดยใช้กล้องนะอ่านให้รหัสให้ขาดให้เป๊ะแล้วอะไรนะก็เอาดอกกุญแจเนี่ย เอารหัสนั้นมาใส่ในดอกกุญแจแล้วมันก็จะทำได้อย่างง่ายๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการเป็นช่างกุญแจเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือคนได้ยังไงนะครับ บางคน กุญแจลืมไว้ในรถบางคนลืมกุญแจไว้ในบ้านนะครับบางคนทำกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ตกหายเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวิธีการทำเป็นยังไงนะครับ สมมติว่าตอนนี้ลูกค้าเขาลืมกุญแจอยู่นะฮะแล้วเราก็จะต้องเข้าไปเปิดกุญแจลูกค้าโดยที่กุญแจของลูกค้าเนี่ยห้ามเป็นรอยนะโดยเราใช้เครื่องมือเนี่ยที่เป็นเครื่องมือของช่างกุญแจนะฮะเราเรียกว่าเป็นก็คือเครื่องมือพวกนี้นะ นี่นะฮะในการเปิดนะฮะ เราจะเปิดโดยใช้เวลาปกติถ้าเกิดว่า ไม่ยากเท่าไหร่ก็คือใช้เวลาประมาณ2 นาทีนะครับโดยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมีการส่องเข้าไปในรูกุญแจก่อนนะครับถ้าเรามีไฟฉายนะเราจะใช้ส่องเข้าไปในรูกุญแจก่อนนะครับ ส่องเพื่อดูว่าข้างในเป็นยังไงนะมีกี่เขี้ยวค้างหรือเปล่านะ ตรงนี้จริงๆแล้วมีทั้งหมดประมาณ10 รหัสนะครับเราก็จะใช้ถ้าเกิดคนที่ไม่เก่งอาจจะใช้กล้องเข้าไปกดได้เลยนะครับซึ่งก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวผมจะใช้ลวดนะฮะ การสัมผัสในการเปิดนะ โอเคนะประมาณนี้นะ สังเกตดีๆนะเราใช้มือซ้ายมือขวาสัมพันธ์กันนะไม่ได้ใช้แรงเยอะอะไรมากมายนะ ในกรณีที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราก็อาจใช้กล้องเข้าไปส่องนะ ถ้าเปิดง่ายๆลูกค้าก็จะหาว่าเฮ้ยดูไม่มีค่าไม่มีฝีมือเราต้องเปิดให้นานๆ ปกติแล้วการเปิดรถเนี่ยนะถ้าเราเปิดแบบเร็วเกินไปเนี่ยมันดูแบบว่าไม่มีเรียกว่านะไม่ บางคนไม่รู้จักคุณค่าของเวลาไงเราก็ต้องเปิดให้มันพอดี นะครับ จริงๆเนี่ยมันจะเปิดออกตรงนั้นแหละแต่เราให้มันดูแบบมีฟีลลิ่งไงเข้าใจป่ะโอเคนะตามนั้น
อุ๊ยคุณผู้ชม เปิดได้แล้วครูแอนขอบคุณครับผมได้กลับบ้านแล้ว อุตส่าห์ติดฝนอยู่ตั้งนานนะนี่คุณผู้ชมครับครูแอนเนี่ยไม่ใช่แค่ทำกุญแจขึ้นมาใหม่แล้วก็เปิดรถที่มีกุญแจ immobilizer ได้เท่านั้นนะครับแต่ครูแอนยังสามารถปลดล็อกมอเตอร์ไซค์ปลดล็อกบ้านแล้วก็ปลดล็อกตู้เซฟได้ด้วย วันนี้ครับครูแอนเขาก็จะมายกตัวอย่างรวมถึงทำให้ดูกับ 3 วิธีนี้ด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ